สวัสดีครับพี่น้องชาววัว สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในหัวข้อสามเสาหลักของการสร้างฟาร์มวัวนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราก็พูดถึงเสาหลักที่หนึ่งไปแล้วนะครับนั่นก็คือสายพันธุ์วัวนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเสาหลักที่สองนั่นก็คืออาหารนะครับ อาหารวัวคือต้นทุนแปรผันก้อนใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวนะครับ ต้นทุนแปรผันก็คือต้นทุนที่ขึ้นหรือลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงตาม ปริมาณวัวปริมาณการใช้นะครับ ยิ่งวัวเรามีปริมาณเยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับความต้องการอาหารก็มากขึ้นเท่านั้นต้นทุนทางด้านค่าอาหารก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับยิ่งวัวเรามีจำนวนเยอะยิ่งวัวเราตัวใหญ่มากนะครับปริมาณอาหารก็จะยิ่งเพิ่มตามนะครับต้นทุนของอาหารก็ยิ่งเพิ่มตามลำดับนะครับนั่นก็คือความหมายของต้นทุนแปรผันนะครับ เพื่อความอยู่รอดของฟาร์มเรานะครับดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องควบคุมต้นทุนค่าอาหารให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยปัจจุบันนี้ผมมีต้นทุนค่าอาหารเฉลี่ยอยู่ที่ตัวละสิบห้าบาทต่อวันนะครับ อาหารที่ใช้เลี้ยงวัวมีหลากหลายมากนะครับตั้งแต่พื้นฐานก็เป็นหญ้าสด ฟางแห้งนะครับไปจนถึงอาหารหมักประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหมักหญ้าเนเปียนหมักนะครับ เปลือกมันล้างหมักยีสต์ กากมันหมักยีสต์นะครับรวมไปถึงตระกูล กากข้าวโพดหมักกากถั่วเหลืองหมักนะครับ รวมไปถึงกากเบียร์นะครับ สิ่งสิ่งเหล่านั้นก็คือเป็นเป็นถือว่าเป็นอาหารหมักเหมือนกันนะครับก็สามารถนำมาเลี้ยงวัวได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับอาหารก็คือสารอาหารนะครับ ก่อนที่เราจะ กำหนดอาหารนะครับควบคุมปริมาณอาหารเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าวัวเนี่ยต้องการสารอาหารประเภทใดบ้างและปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละช่วงของอายุวัวนะครับ สารอาหารที่วัวต้องการนะครับได้แก่อันดับหนึ่งคือโปรตีนนะครับอันดับที่สองก็คือพลังงาน อันดับที่สาม คือวิตามินและแร่ธาตุนะครับ สิ่งที่เราคำนวณได้ง่ายที่สุดก็คือโปรตีน ดังนั้นผมจึงคำนวณปริมาณอาหารปริมาณสารอาหารที่วัวต้องการเนี่ยโดยใช้ปริมาณโปรตีนเป็นหลักนะครับ โดยทฤษฎีของผมนะครับซึ่งผมตั้งขึ้นจากการที่ผมได้รวบรวมข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับ ผมตั้งทฤษฎีเอาไว้ว่าวัวต้องการโปรตีนนะครับหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัววัวหนึ่งกิโลกรัมเพื่อรักษา body condition นะครับรักษาสภาพร่างกายนะครับ ข้อที่สองก็คือวัวต้องการโปรตีนไม่น้อยกว่าสองกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะครับเพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของร่างกายนะครับเกิดการสมบูรณ์พันธุ์มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ และ วัวต้องการโปรตีนไม่น้อยกว่าสามกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะครับในการปรับปรุงสภาพร่างกายหรือว่า body condition นะครับนั่นก็คือเพิ่มน้ำหนักนั่นแหละครับ หนึ่งกิโลกรัมต่อวันนะครับ สิ่งจำเป็นที่เราจะ สามารถนำทฤษฎีนี้มาประยุกต์ใช้ได้นะครับก็คือเราจะต้องรู้น้ำหนักวัวของเรานะครับ อาจจะไม่ได้รู้แบบแน่ชัดแต่ก็ต้องประมาณการคร่าวๆให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ สำหรับผมเลี้ยงวัวแบบคอกขังรวมนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะให้อาหารแยกเป็นตัวๆได้นะครับผมจึงใช้ น้ำหนักรวมนะครับแล้วก็มาคำนวณเป็นปริมาณโปรตีนรวมมากกว่านะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าวัวตัวไหนชนะก็จะได้กินเยอะตัวไหนอ่อนแอก็จะได้กินน้อยนะครับซึ่งเราก็จะค่อยๆคัดสรรแยก จัดกลุ่มวัวครับให้อยู่ในเฟรมที่ใกล้ๆเคียงกันนะครับจะได้ไม่แพ้ไม่ชนะกันมากเกินไปวัวก็จะได้กิน ใกล้เคียงกันนะครับไม่มีตัวไหนได้กินมากพิเศษและก็ตัวไหน ไม่ได้กินเลยนะครับ วิธีคำนวณ โปรตีนดิบ ที่จะได้จากอาหารแต่ละประเภทนะครับก็คือ ทำน้ำหนัก ของวัสดุชิ้นนั้นนะครับ วัสดุประเภทนั้นให้เป็นน้ำหนักแห้งนะครับโดยการหักความชื้นออกนะครับแล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์โปรตีนดิบนะครับที่ระบุในข้อมูลทางวิชาการนะครับ อย่างเช่นนะครับหญ้าธรรมชาติเนี่ย ความชื้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโปรตีนดิบอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็นำน้ำหนักของหญ้าธรรมชาตินะครับอย่างเช่น วัวหนึ่งตามตามคำแนะนำของกรมปศุสัตว์นะครับ วัวหนึ่งตัวเนี่ยสมมุติว่าน้ำหนักสามร้อยกิโลกรัมนี่นะครับควรจะได้รับ หญ้าสดเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักวัวนั่นก็คือสามสิบกิโลกรัมต่อวันนะครับ หญ้าธรรมชาติเนี่ย มีความชื้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เอาสามสิบกิโลกรัมเนี่ยนะครับหัก ศูนย์จุดแปด ออกนะครับก็เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของน้ำหนักนะครับจะได้เป็นน้ำหนักแห้งนั่นก็คือ สามสิบคูณ ศูนย์จุดสอง นะครับก็จะได้หกกิโลกรัมนะครับนี่คือน้ำหนักแห้งนะครับ หกกิโลกรัมเนี่ยคูณด้วย ปริมาณโปรตีนที่ระบุตามข้อมูลทางวิชาการนะครับนั่นก็คือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้เท่ากับสามร้อยกรัมนะครับ นั่นหมายความว่าวัวน้ำหนัก สามร้อยกิโลกรัมนะครับถ้าเขาได้กินหญ้าสดเนี่ยปริมาณ สามสิบกิโลกรัมต่อวันเนี่ยเขาจะได้ปริมาณโปรตีนเพียงพอที่ใช้สำหรับการรักษาสภาพร่างกายนะครับ แต่ถ้าเป็นอาหารประเภทอื่นๆอย่างเช่นฟางเนี่ยครับฟางแห้งครับมีความชื้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในฟางหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยก็ จะมีความชื้นอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะมีน้ำหนักแห้งประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กรัมนะครับแล้วก็มีโปรตีนแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าในฟางหนึ่งกิโลกรัมนี่นะครับ ก็จะมีโปรตีนโปรตีนดิบนะครับ แค่ประมาณสิบเก้ากรัมนะครับ แต่ฟางนั้นจะมีพลังงานสูงนะครับก็คือมีคาร์โบไฮเดรต มีเซลลูโลสนะครับไม่น้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโปรตีนต่ำแต่ก็จะได้พลังงานที่ดีนะครับ วัวที่กินฟางเป็นประจำนะครับบางตัวเนี่ยที่มีระบบย่อยอาหารที่ดีสามารถย่อยสลายฟางได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็จะไม่ผอมนะครับแต่ตัวที่มีระบบย่อยอาหารที่ไม่ดีนะครับมีจุลินทรีย์ในกระเพาะเนี่ย ไม่พอหรือว่าไม่มีประเภทที่สามารถย่อยฟางนะครับก็จะผอมนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะให้วัวกินฟางเป็นหลักก็จะต้องดูความสามารถในการย่อยฟางของวัวเราด้วยนะครับ สำหรับการให้อาหารการควบคุมการบริหารจัดการอาหารของผมนะครับผมก็จะยึดถือตามฤดูกาลนะครับโดยผมแบ่งออกเป็นสองช่วง เวลาดังนี้นะครับ ช่วงระยะเวลาที่หนึ่งก็คือช่วงระยะเวลานอก ฤดูกาลเพาะปลูกนะครับซึ่งทำเลของผมนะครับก็แถวนี้ชาวบ้านเขาจะทำนากันนะครับแล้วก็อยู่นอกเขตชลประทานดังนั้นหน้าแล้งเนี่ยไม่สามารถทำนาได้นะครับชาวบ้านเขาก็จะปล่อยทุ่งนาเป็นโล่งๆนะครับไม่ได้ทำอะไรก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ปล่อยวัวของเรานี่นะครับให้ไปหากินตามทุ่งนาของชาวบ้านนะครับซึ่งก็จะมีหญ้าขึ้นนะครับนี่อย่างที่เราเห็นในภาพนี้นะครับหลักๆก็จะเป็นหญ้าหวายนะครับ แล้วก็จะมีลูกข้าวขึ้นด้วยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะปล่อยไล่ทุ่งทั้งวันนะครับแต่เช้าเราก็ปล่อยให้เขาไปหากินนะครับเขาก็จะได้กินอย่างเต็มที่นะครับ ปริมาณก็แล้วแต่เราจะไม่มีการควบคุมนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณที่มีในทุ่งหญ้าแล้วก็ความตั้งใจกินของเขานะครับ ดังนั้นตรงนี้สายพันธุ์วัวก็จะมีความสำคัญนะครับถ้าเราเลือกวัวที่เฟรมใหญ่เกินไปนะครับ เขาก็จะต้องการกิน มากกินอาหารมากนะครับนั้นด้วย อาหารที่มีจำกัดนะครับเขาก็จะกินไม่อิ่มเขาก็จะผอมนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องบริหารควบคู่กันกับเฟรมวัวด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อเขาไปกินหญ้าธรรมชาติตอนกลางวันนะครับตอนเย็นกลับเข้าคอกเนี่ยผมก็จะให้เสริมด้วยให้ให้เสริมด้วยอาหารข้นสำเร็จรูปนะครับโปรตีนประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวละประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับ สาเหตุที่ผมยังต้องให้อาหารข้นเสริมด้วยนะครับ ก็มีอยู่สองสาเหตุหลักๆนะครับ อย่างแรกก็คือผมต้องการเสริมอาหาร ต้องการขุนให้เขาอ้วนให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ถูกที่สุดสำหรับการขุนให้วัวอ้วนนะครับ เพราะว่าเขาไปได้กินอาหารฟรีข้างนอกมาแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเขาเข้าคอกมาเนี่ยเราก็ให้ให้กินอาหารข้นเสริมเล็กน้อยนะครับ เขาก็จะสามารถที่จะมีอาหารเหลือที่จะทำการสะสมเอาไว้ในร่างกายทำให้วัวอ้วนได้แล้วนะครับ สาเหตุที่ทำให้ผมจะต้องขุนให้เร่งขุนให้อ้วนในช่วงนี้นอกจากราคาถูกแล้วนะครับ ก็ยังเป็นช่วงที่ผมจะปล่อยพ่อพันธุ์คุมฝูงเข้าไปนะครับ คือถ้าวัวอ้วนนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวอากาศดีนะครับ วัวก็จะเริ่มกลับสัดนะครับ เราก็จะได้ผสมวัวในช่วงนี้นะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่ผมจะต้องให้วัวได้รับการผสมในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าผมคาดการไว้ว่าพอปลายปีหน้านะครับ วัวก็จะเริ่มคลอด พอคลอดเสร็จนะครับ มันก็จะเข้าสู่ฤดูการปล่อยทุ่งพอดีเหมือนกันนะครับ แล้ววัวก็จะได้กินแม่วัวก็จะได้กินตามทุ่งนะครับ ก็จะได้แบบฟื้นฟูสภาพร่างกาย เพราะว่าวัวคลอดเนี่ยหลังคลอดเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างโทรมแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกต้องให้นมลูกด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่าสุขภาพก็จะสู้ผอมลงไปนะครับ ดังนั้นการที่เขาได้ปล่อยทุ่งได้หากินหญ้าได้อย่างอิสระได้ได้อย่างเต็มที่เนี่ย มันก็จะทำให้เป็นการชดเชยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันยังจำเป็นมากที่ผมจะต้องขุนวัวให้อ้วนในช่วงนี้นะครับ สาเหตุที่สองก็คืออ่าผมต้องการฝึกวัวนะครับ ให้วัวเข้าคอกนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เขาเข้าคอกเขาก็จะได้กินอาหารนะครับ เป็นการให้รางวัลของเขานั่นเอง การปล่อยทุ่งนะครับ ก็จะปล่อยตั้งแต่เดือนธันวาคมไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ แต่พอถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ หลังสงกรานต์ไปเนี่ยพอเข้าพฤษภาคมเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะเริ่ม ไถนากันแล้วนะครับ พื้นที่ในการปล่อยแปลงเราก็จะน้อยลง ดังนั้นเราก็จะมาขังคอกยืนโรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในช่วงในในช่วงในฤดูเพาะปลูกเนี่ยนะครับ ที่เราจะต้องยืนโรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะให้อาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับ ซึ่งอาหาร ที เอ็ม อาร์ ของผมเนี่ยนะครับ ก็ จะประกอบไปด้วย เปลือกมันล้างหมักยีสต์จะเป็นจะเป็นวัสดุหลักนะครับ บางทีก็จะมีเสริมว่าจะมีแกลบหมักเข้ามาด้วย แล้วก็จะมี หญ้าเนเปียหมักนะครับ ซึ่งหมักอยู่ในบังเกอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็จะมี บางทีเราก็จะมีเสริมให้หญ้าเนเปียสดสับนะครับกระถินสดสับเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีอาหารข้นนะครับ ซึ่งอาหาร ที เอ็ม อาร์ เราก็จะให้กินควบคู่กับฟางนะครับ โดยในช่วงที่เราขังคอกยืนโรงนะครับ เนื่องจากว่าเราให้กินอาหาร ที เอ็ม อาร์ เป็นหลัก แล้วก็วัสดุที่เรามาใช้เป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์ เนี่ยเราก็ซื้อแทบจะทั้งหมดนะครับ รวมถึงฟางด้วยเราก็ซื้อนะครับ ดังนั้นมันเราจึงให้กินแบบไม่อั้นไม่ได้นะครับ เราจะต้อง จำเป็นที่ต้องควบคุม ปริมาณอาหารที่เราจะให้กับวัวนะครับ แล้วก็โดยเราจะอิงที่สภาพร่างกายหรือว่า body condition ของวัวเป็นหลักนะครับ เราต้องการวัวยืนพื้นอยู่ที่ body condition ประมาณสัก สี่ถึงหก นะครับ แล้วแต่ว่า condition ของวัวว่าวัวตัวนั้นเนี่ยอยู่ใน state ไหนนะครับ อยู่ในสภาวะการไหนนะครับ สำหรับวัวท้องเนี่ยนะครับ ผมจะให้อยู่ที่ body condition score ห้าถึงหก นะครับ แต่เป็นวัวแม่เลี้ยงลูกนะครับ ก็ขั้นต่ำคือ สี่อ่าสำหรับวัววัยรุ่นนะครับที่กำลังสร้างโครงสร้างก็ขั้นต่ำประมาณ สามถึงสี่ นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ